สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะ กับรายการมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของชอบของใช้ของจากแฟนๆคือต้องบอกก่อนเลยว่าหายหน้าหายตากันไปถึง 2 เดือนเต็ม
เออเขานึกว่า เขาจะนึกว่าไม่ผลิตแล้ว
เรียกว่าปิดรายการไปแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะคือแอนงานยุ่งมากช่วงนี้นะแล้วก็ประกอบกับหันไปทำรายการสำหรับน้องเกรซน้องกายมากขึ้นก็คือรายการอะไรคะ
<laughs> รายการอะไร
น้องเจนน้องไก่รีวิวขนมของเล่น
ใช่
อ๋อได้ดูกันไปบ้างแล้วเนาะ
ก็แบบทุ่มเทไปทางนู้นมากหมดแต่ว่าคราวนี้เรากลับมาจริงจังกับมาดามแอนแกะกล่องเหมือนเดิมแล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวแอนเนี่ยจะย้ายช่องไปที่ช่องมาดามแอนโดยเฉพาะเลยนะคะฝากกดติดตามกันด้วยนะคะนี่ขึ้นให้เลยอย่าลืมกด
อืม
subscribe กันติดตามรักกันชอบกันติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ
สับ subscribe กันดิ
subscribe สับ ได้ไหม
<laughs>
สับ
สับนี่สับซาลาเปาเปิด
เออ เออ
สับ
โอเคโอเค
พร้อมแล้วเรามาเริ่มจริงๆเรามีการติดค้างประกาศผลรางวัลสำหรับมาดามแอนเทปที่แล้วนะคะ
อืมยังจำได้กันหรือเปล่าเนาะแจกอะไรอ่ะจำไม่ได้ละ
ก็ ยังจำได้กันหรือเปล่า ติดค้าง สายไหม2 รางวัลรางวัลละ 1 ห่อแล้ว
อ๋อใส่ใบญี่ปุ่นใช่ไหมอ่ะ เลือกมายังคะ
ใส่ไหมปอแปะใส่ไหมปอแปะเลือกมาได้แล้วคนแรกให้คนนี้เลยน้องสวีทวุ้นเส้นค่ะ
อืมชูเลย อ๋อโอเค อ่ะแล้วก็
ส่วนคนที่สองน้องครีมซ่านะคะ
เดี๋ยวนะคะ
ขยันเม้นขยันไลค์
โอเคครีมซ่านะคะอ่า
น้องเนี่ย ไปเม้นไปไลค์ที่เพจ2Madames ด้วยนะคะ
เออ
ใครอยากมีสิทธิ์นะคะให้แม่แอนจำชื่อได้ง่ายๆก็ไปช่วยติดตามกันที่2Madames กันด้วยนะคะ
อ๋อ Facebook ใช่ไหม Facebook อืม
เฟซบุ๊กทูมาดามจ้า
โอเคอ่ะวันนี้จะมาแกะอะไรไหนลองแกะเลยดีกว่า
วันนี้เนี่ย
แกะตั้งเรียงก่อน
เรา มีของทั้งหมด4 กล่อง
อ๋อวันนี้จะแกะสี่กล่องนะ
ใช่ เอาเริ่มกล่องเล็กๆกล่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะส่ง
แกะตั้งเรียงก่อน
เออ
แล้วก็
มาจาก fidela เนี่ยคือต้องบอกเลยว่าแอนอะ
ต่อ
ซื้อเซรั่มมาคืออ่านสรรพคุณแล้วน่าสนใจมาก
อืม
ก็เลยซื้อมาลองแต่ถ้าใช้ดีนะเดี๋ยวจะมารีวิวเต็มรูปแบบให้ดูเลยแหละ
สวัสดีคุณหรือสวัสดีคุณแม่
เฮ้ย
อะไรคะ
อะไรอะมามา
แกะเสร็จแล้วอะไรนะหรอมันเป็นครีมหน้าเด็กไม่ใช่ครีมสิ
ทีมหน้าเด็ก
มันเป็นเซรั่มหน้าเด็ก
เซรั่มเซรั่มแปลว่าอะไรอ่ะ
ครีมหน้าผู้ใหญ่
เซรั่มเป็นเหมือ
ครีมหน้าผู้ใหญ่
น
ครีมหน้าผู้ใหญ่
ตัวบำรุงอะค่ะก่อนทาครีมที่แบบอัดแน่นด้วยคุณภาพอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่แบบหนักหน้าอะไรเงี้ยแบบจะซึมซาบสู่ผิว
อ๋อ โอเค โอเค
นี่อยู่นี่นะ
เอ้ยโอ้โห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 
นี่จับอัน
อ่ะเด็กๆก็หักไปแล้วกันอ่ะ
นี่ก่อน
อ่ะ
นะคะ
อ่ะยังไงคะ
Anti Aging Serum
ไหนเอามาดูใกล้ๆค่ะอ๋อ
สั่งมา2กล่องเลยเพราะ
เป็นอะไรอ่ะเป็น
เป็นเซรั่ม Anti Aging ก็คือไว้กันแก่นั่นแหละ
เออกันแก่โอเคชัดเจนมาก
ไว้
ไม่ใช่
อ่ะ
กันแก่
กันแดด
คือต้องบอกว่าผู้หญิงเวลาเราแบบพอมีอายุขึ้นเลข3ขึ้นริ้วรอยตีนกาใต้ตาเนี่ยจะมาเต็มแล้วก็แบบพวกรูขุมขนที่
อ่ะ อ่า อ่า
ไม่ค่อยกระชับอะไรเงี้ยค่ะผิวหนังหย่อนคล้อย
โอเค
ซึ่งเจ้าตัว fidela Anti Aging Serum เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเซรั่มหน้าเด็ก คือมันมีส่วนผสมที่ทำให้ลดริ้วรอยได้ภายในแบบว่า
อืม
ทันทีเลย คือภายในแบบไม่กี่นาทีอะไรเงี้ยเขาบอกอย่างนั้น
อืม อืม
แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนจริงๆเนี่ยไอ้ส่วนของการลดริ้วรอยเนี่ยเขายังมีสารที่คล้ายๆการทำงานของโบท็อกด้วยนะ มันก็คือจะเหมือน
อืม
ลดการผ่อนคลายกล้ามเนื้อทำให้แบบเราไม่ค่อยใช้กล้ามเนื้อตรงส่วนนั้น
อืม
ตรงแบบรอยร่องแก้มใต้ตาจะหายหมดเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวนะทำ
อืม
ทดลองดู ที่สำคัญคือเขาบอกว่าส่วนผสมเนี่ยเขามาจาก3ประเทศชั้นนำเลยนะ ประเทศฝรั่งเศส ประเทศเกาหลี แล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลย แล้วก็ที่สำคัญคือทดสอบผ่านการทดสอบจาก
โอเค
เอเชียจาก อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละเป็นสถาบันที่แบบเกี่ยวกับเรื่อง อาการแพ้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าผ่านโอเค เพราะฉะนั้นก็เลยกล้าลองหน้าตัวเอง อันนี้ซื้อให้มาม่าหนึ่งกล่อง
โอเค ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคาซื้อมา
เนี่ยมีฉลากอยู่ป่ะจำราคาได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้แล้วซื้อของไม่เคยจำราคาเลยเอาแต่นี่เขาเขียนราคาเต็ม
ซื้อของไม่ได้จำราคาอีกแล้ว อ่า
2,590แต่
อืม
แอนซื้อมาไม่ถึงนะ
โอเค
คือปกติราคากล่องของพวกนี้เขาจะติดไว้สูงๆแล้วเดี๋ยวมีโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งก็เนี่ยสั่งซื้อมาคือของมาม่ากล่องหนึ่งอยากให้มาม่าสวยด้วยไงแล้วก็ของตัวเองกล่องหนึ่ง
อ่า
หมูบ้า
เดี๋ยวถ้าลองแล้วดียังไง
ของมาม่าคืออะไร
ของแม่ฉันซื้อให้แม่ฉัน
อ๋อของอาม่าอ๋อโอเค
ซื้อให้แม่ฉันหนึ่งกล่องซื้อให้ฉันหนึ่งกล่องเพราะฉันก็อยากให้แม่ฉันสวยสาวเหมือนฉัน
โอเคอ่ะจ้ะ
อ่ะผ่านไปแล้วหนึ่งกล่องนะคะ
อืม
ก็
ต่อไป
กองใหญ่
เอาอันนี้ดีกว่ากล่องย่อมๆอันนี้ส่งมาจากชื่อคน สั่งอะไรไปก็ไม่รู้มันลุ้นเอาเองแล้วกันนะ <laughs> เป็นชื่อคนนะไม่ได้ติดอะไรมาอะไรนะ
โอ้อะไรอ่ะ มันคืออะไรมันคืออะไร
คืออะไรมันคืออะไรมันคือปากกา
อ่า
ปากกาเหรอ
มหัศจรรย์
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่อะไรอ่ะปากกาเหรอ
ใช่มันคือปากกาที่แบบว่า
โอ้ ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิเกสเปิดให้ดูหน่อยสิโอ้
ให้ป๊าป๊าส่องไป
เฮ้ยอะไรอ่ะฮะไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไร
มามาเอาไว้ทำ
มันเป็น
โอ
อะไรอ่ะ
ปากกานะมหัศจร้รย์ที่สามารถดูดสีแล้วก็สร้างสีใหม่ๆที่เราต้องการได้จากสีต้นแบบเลย
ดูดสีหมายความว่าไง
คือสมมุติเราอยากจะวาดรูปดอกไม้แล้วเราอยากจะได้ดอกไม้ที่สีเหมือนกระโปรงน้องเกสเนี่ยค่ะเราก็เอาปากกามาตึ๊ด
ก็ ทำไง โอ้
แล้วเราก็ไประบายสีในแท็บเล็ตได้เลยคือต้องบอกก่อนเลยว่าพ่อแม่ยุคนี้ให้ลูกเล่นแท็บเล็ต
ปากกาดูดสีได้เหรออ๋ อ
เยอะก็จริงแต่ว่า มันก็มีทั้งโทษและประโยชน์นะโทษก็คือให้ลูกแบบว่าอยู่กับแท็บเล็ตนานๆฟังอย่างเดียวไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ไม่ได้มี interactive กับเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องไอ้ปากกาตัวเนี้ย มันทำให้เด็กเนี่ยสามารถอยู่กับแท็บเล็ตได้อย่างมีประโยชน์ ไม่ได้มีข้อเสีย นะเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ เป็นอะไรเป็นอะไร
อะไรเป็นไรเป็นไร
เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรแป๊บนึงนะ พันมาแน่นหนามากเลย
โอ้โห
โอ้ยสีชมพูสดใสเลยเดี๋ยวให้ป๊าส่องหน้าเต็มๆก่อนนี่อุปกรณ์กล่องหน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้
โอเค โอ้โห อื
นะคะมีที่ใส่มาด้วย
ม อ๋อไม่แกะไม่แกะไม่แกะเดี๋ยวเราจะรีวิวใหม่เลย
เดี๋ยวเรามา โอเค
อันนี้ให้ดูเฉยๆว่า
ใช่
มันมีอะไรบ้าง
คือมันสามารถแบบให้เด็กเล่นแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการแล้วก็ให้เด็กออกไปเรียนรู้
จับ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 
ภายโลกภายนอก
อ๋อ
จับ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 
ได้ในพร้อมๆกัน
โอเคใครอยากดูรีวิวตัวนี้นะ
ใครอยากดูรีวิวตัวนี้ใครอยากรีวิวบ้างยกมือขึ้น
โอเค
อยากรู้อดใจรอนะคะ
เดี๋ยว อืมโอเค
ต่อไปเอาอะไรดีอันนี้นี่ดีกว่านี่ดีกว่า นี่ดีกว่า
กล่องใหญ่เลย
กล่องใหญ่เกต
อันเนี้ยป้ารู้ว่าเป็นของเล่น
เนี้ยมาม้า
<laughs>
ตัวได้ไงอ่ะ
สั่งมา
เป็นของเล่น
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อยากรู้ต้องเห็นนะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
มา
มดตะนอย
ไอ้มันจะหน่อยคืออะไรอ่ะ
<laughs> ตะหน่อย <laughs>
คืออะไรอ่ะ
มดชนิดหนึ่งไงไม่รู้จักอะมดตะนอย
มีพิษร้ายแรงกัดแล้วเจ็บมดเป็นไฟเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้ โอ้โอ้ อะไรอะ
สองกล่องด้วยนะ
อะไรอะอะไรอะดูทีละกล่องสิ
ดูอันนี้ก่อนอันนี้เกตจับ
เฮ้ย
อันนี้เกตจับ
ดูอันไหนดูอันไหนเดี๋ยวเอากล่องไหน
มาเกาหัวแกกๆแล้ว
สรุปใครแกะกล่องเนี่ยไหนเอามาดูดิเอากล่องมาดูก่อนเร็ว่
นี ส่องไว้
โอ้ยอะไรอะ
อัน
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเหรอ
นี้เป็นของเล่น
อะไรอะ
จำลองการเรียนรู้เรื่องภูเขาไฟ
อ๋อภูเขาไฟระเบิดเหรอราคาเท่าไหร่ยังไงอ่ะ
ราคา
เพียน
200 กว่าบาท
อ๋อซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากใน Facebook ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ก็
โอ้เดี๋ยวไปรีวิว
แล้ว
เดี๋ยว
เหมือนกันนะ
ไปรีวิวเหมือนกันนะ
โอเค
ส่วนอันนี้อะไรนะ
อ่ะ
บิงโก
อันนี้เหมือนกันไม่ใช่บิงโกค่ะอันนี้คือน้องเกดเรียนป.2 แล้วใช่ไหมคะเริ่มจะต้องเรียนเลขที่ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วอันนี้เขาจะสอนเรื่องเศษส่วน
อืม แต่ส่วน
ใช่ก็คือแบบอย่างวงกลมแบ่งเท่าไหนถึงจะเป็นครึ่งหนึ่งเขาเรียกว่า1/2อะไรประมาณการแบ่งส่วนอย่างเช่นสี่เหลี่ยม1/8
อ๋อ
1/4อะไรเงี้ยมันจะปริมาณเท่าไหนคือให้น้องเข้าใจ
อ๋อ
concept มากขึ้น
อัน
เขาบอกว่าฝรั่งอ่ะเรียนกันตั้งแต่แบบตัวเล็กๆเลยนะทำให้เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นสื่อการสอน
อืม มันเป็นถาดพิซซ่าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้น่าจะใช่นะตัดเป็นเสี้ยวๆอย่างงี้
ใช่ป่ะอืมโอเค
แต่พิซซ่าต้องมี8ชิ้นนะ
อ่ะ
1/8อะไร
ไว้รอดูรีวิวนะอืม
นี่ให้ดูกล่องข้างหลังด้วยนอกจากเรื่องเศษส่วนนะเขาก็จะมีของที่น่าสนใจอีกนี่
อืมอุ้ย
โอ้ยมีเกมหลายอย่างเลย
เอาหัวลงไปหน่อย
มีแบบสร้างโจทย์
เอาหัวลงไปหน่อยปิดปิดปิด
ไม่เอาอ่ะลงไป
เอาตายแล้วมองไม่เห็นแล้วเอา
นี่
เอานี่ยังตามมาอีกโอ้ยอะไรจะปวดหัวอ่ะโอเค
มีน่าเล่นน่าเล่นเพียบเลย
ไม่เอา
<laughs> อ่ะกล่องสุดท้ายละกล่องสุดท้ายละ
นั่งนี่นั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน
กล่องสุดท้าย
กล่องสุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายแล้วมันคืออะไรเนาะ
อืม
กล่องสุดท้ายท้ายสุดนะคะสำหรับการแกะกล่อง นี่คือมันคืออะไรเนี่ย
อะไรอะ
คืออะไรเนี่ย
คืออะไรคะ
คืออะไรเนี่ย เด็กๆบ้านนี้ชอบเล่นขยะเล่นกระดาษนะ
เออ
<laughs> มันคือ
อันนี้รู้สึกเขาจะส่งมาให้เรานะ
ใช่ส่งมาเป็น ดีเฟนซ่า
จะมาจับมด
ดีเฟนซ่า
ให้เดาๆ
ไว้ทาอะไร
ให้เดาๆอ๋อนี่ไงดีเฟนซ่าครีม
อ่า
เขาบอกว่าสำหรับผิวแพ้ง่ายแห้งกร้านระคายเคืองใช้สำหรับทายุงมดแมลงกัดต่อยได้หรือ
อ๋อ อ๋อ
ผื่นแพ้อะไรประมาณนี้
อ๋อ
นี่ไงเป็นมดแล้ว
โอเคจาก skin plant เหรอ
จาก skin plant เหมาะสำหรับเด็กมากๆเลย
โอเค เออเอออะไรอีกอะไรอีก
นี่ไงเป็นมด
ขอดูก่อนนี่กล่องเต็มๆนะ
นี่ไงมด
อันนี้มดนะมดกัดต่อยเนี่ยอ่ะ
คะ ต้องทาเยอะๆแล้วล่ะ
กล่องเป็นอย่างนี้
ก็คือแบบ ส่งมาให้น้องเกณฑ์น้องกายใช้เผื่อเจอไปเที่ยวบ่อยเนาะ
อืม อ่า
เจอ เวลาไปต่างจังหวัดก็มดแมลงอะไรเงี้ยต่างจังหวัดเพียบเลย
โอเคบางทีก็โดนป๊าป๊ากัด
แม่
ป๊าหมั่นเคี้ยวป๊า
จ๋า
สองอัน
ก็กัด
เรากลัวป๊าป๊า
นี้เหมือนกันไหมนี่
เลย
<laughs>
สองอันนี้เหมือนกันแล้วก็มี
อะไรคะ
อันนี้เป็น Absolutely Clean and Remover
อ๋อ
เป็น ลดไขมันอุดตันสิวลดแบคทีเรียสาเหตุของการเกิดสิวเช็ดเครื่องสำอางหมดจดไม่ต้องใช้โทนเนือร์สร้างสมดุลให้กับผิวแห้งอันนี้ก็คือน่าจะส่งมาให้แอนทดลองใช้แหละค่ะ
อ๋อไว้แต้มสิวเหรอ อ ม โอเคค่ะ
เป็นแบบ ครีมอย่างหนึ่งตัวเล็กๆขอบคุณ skin plant มากๆเลย
โอเค จ้าโอเคหมดยังวันนี้
หมดแล้วหมด
หมดแล้วหมดแล้วโอเค
มาลองดูของที่ เราแงะแกะกล่องมาวันนี้ทั้งหมด
อืม
ตะลึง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 
อืม
เดี๋ยว
น้องขอไป
แต่ละอันเดี๋ยวรีวิวให้อีกทีหนึ่งด้วยเนาะเออ
ใช่แต่ละอันเดี๋ยวรีวิวให้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเยอะมาก
โอเคเยอะมาก
ขอเวลานิด
อ่ะลาหน่อยลาก่อนอย่าลืมนะไป subscribe ช่องใหม่ของมาดามแอนด้วยนะ
ใช่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะช่องใหม่ของมาดามแอน
อ่า โอเคอ่ะ bye bye
บ๊ายบาย
มีมดแดงมาแล้ว
เออ